ดังๆให้กับพรีเซนเตอร์ท่านแรกคุณมีนนิชคุณ บอกเลยนะวันนี้มีความพิเศษเยอะมากจริง ทุกคนเนี่ยต้องกรี๊ดดังๆ เสียงกรี๊ดมา ว้าว และอันดับต่อไปครับทุกคนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม็กกี้ รชตะ ครับผมนะฮะต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณดังณัฐชัย เอาละครับผู้เป็นทุกท่านครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพรีเซนเตอร์ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บอกเลยพี่อยากจะยืนหลังลำโพงมากเลยนะฮะ สวัสดีสวัสดีทั้งสามท่านนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะโอ้โหเปิดตัวรายการมากจริงอยากให้ทั้งสามท่านนะฮะทักทายทุกคนนิดนึงนะฮะเริ่มจากนะครับมีนก่อนเลยฮะ
สวัสดีครับผมมีนนิชคุณครับ
เอาต่อมาดังดังนะดัง
สวัสดีครับดัง ณัฎฐ์ฐชัยนะครับ
สุดท้าย
สวัสดีครับแม็กกี้ รชตะครับผม
เอาละฮะทุกคนนะทุกคนนะอย่างที่บอกไปนะฮะวันนี้นะเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับพรีเซนเตอร์ทั้ง3ท่านมีคำถามมีกิจกรรมเยอะมากมายที่จะคุยกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยรวมถึงครับเข้าสู่กิจกรรมสุด exclusive นะครับกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับวันนี้ครับเรามีอีก2บุคคลนะฮะที่สำคัญมากๆนะครับที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นั่นเองครับอันดับแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนางสาวศักดิ์ศรีบุตรมานะนาวิโข Chief Executive Officer บริษัทโคเรียกู๊ดจำกัดนะครับขึ้นบนเวทีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ It'SSKIN Korea นะครับ So the next one I would like to invite Mr. Kai Moon, Overseas Director, It'SSKIN Korea on the stage นะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ เอาละแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหารของเราด้วยครับ เอาละฮะแน่นอนนะคุณแพตตี้ฮะบอกเลยวันนี้คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณแพตตี้นะครับกล่าวต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงนะครับทุกท่านนิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะแพทนะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านขอบคุณลูกค้าได้แล้วนะคะก็ทำไมถึงเรียกคะ
ครับผม
ได้ค่ะก็คือแม็กกี้นะคะเป็นตัวแทนของเซรั่มค่ะซึ่งเป็นสินค้าขายดีของ It's Skin เลยค่ะ
ครับผม
ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นครีมหรือมอยเจอไรเซอร์ค่ะที่เราได้ของคุณมีนนิชคุณนะคะปีนี้เป็นปีที่3ของเราแล้วก็ดีใจมากๆที่ยังได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
ครับ ครับเป็นปีที่3แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
บอกเลยทุกคน ผิวดีมากทั้ง3ท่านผิวดีมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาบอกเคล็ดลับนะฮะในการดูแลผิวนะครับ
ได้ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะเป็นตัวแพดนะคะแล้วก็มาสทีนะคะสินค้านี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจาก It's Skin เลยนะคะได้รับเกียรติจากคุณดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกับทุกท่านอีกในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมนะผมเชื่อว่าทั้ง3ผลิตภัณฑ์นะครับ
ฝากด้วยปีที่ 3ครับผมแล้วก็จริงๆ
ยอดเยี่ยม
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากเลยที่มีครอบครัวคนใหม่มาก็คือมีพี่แม็กกี้แล้วก็น้องดังนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน It's Skin ครับผมครับ
ครับปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะ ต่อมา ดังครับรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับผมสำหรับดังนะครับก็เป็นปีแรกเลยแล้วนอกจากปีแรกเนี่ยเป็นตัวแรกเลยครับผม
ครับผม
ตัวแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับ
ว้าว
ว้าวก็เป็นแบบ big step มากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทาง It'SSKIN ครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีมากๆแล้วก็คือบอกเลยถ้าเกิดทุกคนใช้อ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ครับผม
ยังไงก็ฝาก It'SSKIN ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ ท่านสุดท้ายคุณพรีเซนเตอร์แม็กกี้
ครับผม ครับผมก็ของแม็กนะครับจะเป็นตัวเซรั่มนะครับผมก็เอาจริงๆดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับวันนี้นะครับผมมีโอ้โหมีแฟนๆหลายท่านมานะครับให้กำลังใจทาง It's Skin ให้กำลังใจทางพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เอาจริงๆก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทาง It's Skin นะครับผมเรารู้อยู่แล้วครับว่า It's Skin เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็ยาวนานถึง 20 ปีแล้วนะครับผมก็
อีกนะครับจะเป็น It'SSKIN Prestige Cream นะครับ 2X Dex Cargo นะครับเป็นตัวครีมเมือกหอยทากนะครับใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตัวนี้จะพัฒนาจากสูตรเดิม คือเข้มข้นกว่ามากกว่า 2 เท่า
อ๋อ
ซึ่ง สามารถทำให้ผิวแบบเรียบเนียนแล้วก็ดูแลทุกปัญหาผิวได้แน่นอนครับ
ครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่ทุกคนจะต้องมีเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวนะครับที่ perfect แล้วก็ที่แข็งแรงนั่นเองนะครับต่อมานะครับดังบ้างดีกว่านะฮะเพราะผลิตภัณฑ์ในมือดังเนี่ยที่พี่บอกไปพี่นี่คือเป็น FC เลยนะฮะชอบมากๆจริงนะฮะ
ชอบใช่ไหมครับ
สุดๆแล้วใหม่ด้วย
โอ้โห
item นี้พี่ยังไม่มีด้วย
พี่ชอบใช่ไหมครับบูธนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> ได้เลย
ได้แล้ว
พี่เรียนเชิญพี่ต้องไปแน่นอนอุดหนุนนะ
เดี๋ยวป้ายยาหน่อยนะครับ
เอาป้ายยาหน่อยป้ายยาหน่อย
ครับผมเป็น LI Toner Pad นะครับผมตัวนี้เป็น Soothing นะครับก็สำหรับคนที่แบบแบบบางทีเราออกไปมีมลภาวะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสิ่งสกปรกบนใบหน้าเราสามารถเช็ดออกได้หน้าเราก็จะใสครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดก็จะมีพวกแบบ licorice calmulane อะไรจากเกาหลีด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับผมว่ามันมีแบบหลายอย่างมากแบบมันจะมีแพดด้วยครับผมที่จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นด้วยครับผมก็เอาจริงๆสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนด้วยซ้ำครับผมใช่
ครับ ครับผมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่ทุกคนจะต้องมีนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมีผิวที่แข็งแรงแล้วก็ perfect นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับล่าสุดนะฮะของคุณแม็กกี้นะครับจริงๆแล้วนะวันนี้ครับยังได้รับเกียรตินะครับจากผู้บริหารของเราด้วยนะฮะคุณไคมูลนะอยากให้คุณไคมูลนะฮะพูดถึงกับ
ครับผม
new product นะครับนะฮะสินค้าใหม่นะครับพูดถึงคอนเซ็ปต์ใหม่ๆแล้วก็โดยกล่าวถึงนะฮะดรแซฟเฟอร์เซรั่มนะครับที่คุณแม็กกี้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับเป็นครั้งแรกที่นำเข้ามาประเทศไทยสักนิดหนึ่งครับคุณไคมูลครับ
요번에 신제품으로 출시한 닥터 세이버스는 It'SSKIN이라는 브랜드, 즉 저희는 skin 다스의 whitening, pore care, firmness,
เลยก็ว่าได้
soothing.
ครับผม
ถึงจะเป็นตัวใหม่นะครับ แต่จริงๆ แต่ก่อนเซรั่มนี่เขาเป็น number one นะครับผมครับผมก็อย่างที่บอกนะครับมีทั้งหมด 5 สูตรนะครับ คือแก้ปัญหาผิวในทุกจุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขวดสีน้ำตาลนะครับ ใครที่อยากว่าอยากเบลอ รูขุมขนนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้เลยครับผมตัวสีน้ำตาลนะครับขวดสีน้ำตาลนะครับผม
ถูกต้องฮะ
นะครับไม่ว่าหรือว่าใครอยากผิวกระจ่างใสนะครับผมอยากแบบว่าอุ้ยมีออร่านะครับสามารถใช้ขวดสีขาวได้เลยครับ ขวดสีฟ้าครับผมขวดสีฟ้านี่ให้ความชุ่มชื้นนะครับผมคือไฮยาเขาเต็มๆขวดสีเขียวครับผมขวดสีเขียวนี่เป็น P อะไรนะฮะ P อะไรนะฮะ
พี่อะไรนะฮะ
P อะไรฮะ
อุ้ยผม
P อะไรฮะ
พี่สมรุน
PRDN นะครับผมใช่ครับ Revital ไงครับ
PRDN ถูกต้องฮะพรีเซนเตอร์ฮะ ถูกต้องฮะ
ใช่ครับผมครับ
อันนี้กำลังทดสอบพิธีกรอยู่
ถูกต้องครับผม
นะครับนะฮะ
Revital นะครับผมคือรักษาสมดุลนะครับ แล้วก็ขวดชมพูนะครับผมขวดชมพูครับผมจะช่วยใครที่ผิวแพ้ง่าย
อืม ชมพู เฮ้ย
ผิวแพ้ง่ายต้องแบบมีปัญหาผิวนะครับอยากให้ผิวแข็งแรงขึ้นขวดชมพูเลยครับ
ปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะ ส่งแล้วที่เป็นพรีเซนเตอร์ฮะโอ้โหข้อมูลแน่นมากจริงนะฮะที่บอกไปนะครับบางท่านอาจจะมีหลายปัญหาผิวนะคุณแม็กกี้ชอบใจสุดๆนะฮะ
ดังค่ะ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ครับผมก็เอาจริงๆ happy มากๆเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะมันเป็นตัวแรกของดังเลยด้วยครับผม แล้วก็แบบเฮ้ยเราไม่ชัวร์ว่าแบบการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เขาส่ง scope มาก็คือแบบโอ้เรา happy เลยครับผมว่าแบบจะได้แบบมีอีกหลายทริปด้วย อย่างที่ไปมาไปหัวหินมาครับผม แต่เดี๋ยวจะมีแบบในอนาคตมีไปถึงต่างประเทศแน่นอน ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วย
รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ร่วมงานกับ It's Skin ครับผมแล้วก็ดีใจที่มีพี่แม็กซ์แล้วก็น้องดังครับผมที่ร่วมในปีนี้ด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร
ก็คือของมีนวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่า It'SSKIN Prestige Cream 2X Descargo ครับผมซึ่งเป็นครีมเมือกหอยทากที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึง 2 เท่าครับผมซึ่ง ดูแลครบจบทุกปัญหาผิวแน่นอนครับ
ก็แสดงว่าที่เราหน้าใสแบบนี้ผิวดีอย่างนี้ก็คือแน่นอน
ใช่ครับผมใช้บำรุงทุกวันครับ
เตอร์
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ It's Skin เป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผม แล้วก็เห็นกันมานานยิ่งครบรอบ 20 ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่า It's Skin เขาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ It's Skin